สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ไปเดินขึ้นมาผ่านแล้วครับ FC น้ำตก นี่ ผมนั่งพักนิดนึงนะ ประมาณสัก 5-6 นาทีเนาะ ลงคลิปนะครับ FC ก็เดินขึ้นมาแล้วครับ FC ใกล้จะถึงตรงหลังเขาเนาะ ก็ไม่รีบนะครับ FC ค่อยๆ เดินขึ้นเนาะ นี่ โอ้ ถ้ามีเพื่อนมาเดินด้วยนี่ คงจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับ FC เพราะว่ามีเพื่อนคุยเนาะ โอ้ เอา ก็คุยกับ FC ดีกว่าเนาะ ช่างพงไม่มานะครับ FC วันนี้ คุยกับ FC ขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ ส่วนช่างพงพาน้องไอเดียไปหาหมอ ไปทำฟันนะครับ FC น้องไอเดียจะไม่มีฟันเคี้ยวข้าวแล้ว เลยไปทำฟันเนาะ ตรงน้ำตกก็เดินผ่านแล้วครับ FC ผมก็ นี่ อีกประมาณสัก 30-40 เมตรนี่ครับ FC ก็จะถึงแล้วนะ ถึงตรงหลังเขาเนาะ ตรงที่เคยพักเนาะ อีกตรงหนึ่ง อีกที่หนึ่งเนาะ ไม่ใช่ตรง อีกที่หนึ่งเนาะ ครับ ก็มาลุ้นว่าจะหาจิ้งหรีดมันออกมาหรือยังเนาะ ออกมาทำ ออกจากรูหรือยัง เพราะว่าตรงหลังเขาภูตักมองนี่ครับ FC จิ้งหรีดมันเยอะ แต่ปีนี้จะเห็นหรือไม่เห็นนะครับ FC เดินไปตามริมทางนี่ก็เห็นแล้ว ถ้ามันมีนะครับ FC อันนี้ แถวนี้ยังไม่เห็น ถ้ามันมีจิ้งหรีดนะครับ FC ถ้ามันเยอะเนี่ยจะขึ้นมาขุดเนาะวันพรุ่งนี้เนาะ โอ้ เอาข้าวด้วย ขึ้นมากินข้าวป่าเนาะ วันนี้มันจะเห็นไหม ต้องขึ้นมาดูก่อนนะครับ FC โอ้ย เตะไม้ นี่ มาถึงแล้วครับ ถึงตรงที่พักนะ ก็ โอ้ย สูงนี่ ขุยจิ้งหรีดนะครับ FC นี่ หนึ่งขุย โอ้ มันจะเยอะหรือเปล่าครับ FC ถ้าเดินมาขนาดนี้ยังเห็นแค่นี้นะครับ FC เนาะ มานั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ โอ้ จะหาเจอหรือไม่เจอนะครับ FC จะมีหรือไม่มีจิ้งหรีดวันนี้ หาดูก่อนนะครับ FC ถ้าเดินเข้าไปด้านในป่านี่จะเห็นหรือไม่เห็น ถ้าแต่ก่อนเนาะ FC เนาะ เดินเข้าไปก็เห็นแล้วนะครับ FC เดินเข้าไปในป่าตรงนี้นี่ เข้าไปตรงนี้นะครับ FC นี่ทางเดินเนาะ ไปครับ เดินทางต่อทีนี้ หายเหนื่อยแล้ว โอ้ มีคนขึ้นมาอยู่เนาะ สงสัยเขาขึ้นทุกวันเนาะ เขาขึ้นมาหาอะไรเนาะ ขึ้นมาหาจิ้งหรีดหรือเปล่าครับ FC โอ้ย จิโป่มเนาะ บ้านผมเรียกว่าจิล้อนะครับ FC ภาษาผู้ไทยเนาะ เขาจะเรียกว่าจิล้อนะครับ FC ภาษาไทยเขาเรียกว่าจิ้งหรีด จิโป่มนะครับ FC ภาษากลางเนาะ ภาษากลางเขาจะเรียกว่าจิ้งหรีด นี่ครับ โอ้ สงสัยจะไม่มี สงสัยจะไม่เยอะเนาะ ใช่ ไม่ใช่ไม่มีเนาะ สงสัยจะไม่เยอะ เพราะว่าเดินเข้ามาแถวนี้เนี่ย แต่ก่อนนะครับ FC โอ้ย มีแต่ขุยจิ้งหรีดทั้งนั้นเลย นี่ครับ เข้ามาถึงในป่าแล้วเนาะ หาอยู่หากิน ขึ้นมาหาอยู่หากิน ขึ้นมาดูว่าหลังฝนตกแดดนี่ป่ามันจะเป็นยังไงเนาะ นี่ครับ ผมก็พา FC เดินไป คุย FC เดินไปเรื่อยๆ เนาะ โอ้ย สงสัยครับปีนี้จิ้งหรีดนี่ เพิ่งจะเห็น เดินมาตั้งไกลเนาะ เพิ่งจะเห็นนะครับ มันจะอยู่หรือไม่อยู่ จะมีหรือไม่มีครับ FC ลุ้นแหละ ต้องหาดูไปเรื่อยๆ เนาะ ถ้าเยอะ มันเห็นเยอะนี่ต้องขึ้นมาขุดก่อนนะครับ FC เอาข้าวเอาน้ำ ตำน้ำพริกเนาะ ขึ้นมา โอ้ มากินข้าวป่า อร่อยนะครับ กินข้าวป่าเนี่ย อย่างวันนั้นปิ้งปู โอ้โห สุดยอดครับ FC อร่อย ปูก็มันด้วยนะ นี่ครับ ผมก็พา FC ทุกท่านเนาะ เดินเข้ามาลึกแล้วนะครับ FC ถ่ายไปเรื่อยๆ ผมก็เดินไปตามทางนี้แหละครับ FC ฟังเสียงนกเสียงหนูไปเรื่อยๆ เพราะว่าไม่ได้เอาน้องหมามา ขนาดผมยังเหนื่อย น้องหมาจะไม่เหนื่อยนะครับ มันวิ่งตลอดเนาะ โอ้ สงสารนะครับ FC ตรงนี้มันจะเป็นที่โล่งนิดนึง ไปครับ ดูต้นไม้ ดูธรรมชาติ ถ้าเหนื่อยจากการทำงานเนาะ ก็มาดูคลิปผมเนี่ย ชมบรรยากาศภูเขานะครับ FC โอ้ ให้ผมเหนื่อยคนเดียวดีกว่า FC ไม่ต้องเหนื่อยกับผมนะครับ ขึ้นเขาอะ นี่ครับ เอ้า เสียงอะไร โอ้ เสียงหมากผลไม้อะไรก็ไม่รู้เนาะ เรียกว่าไม้อะไร ต้นไม้อะไร นี่ครับ ต้นนี้ มันเป็นลูกเขียวๆ เนาะ ถ้ามันสุกมันจะดำ กัดข้างนอกมันจะดำเนาะ กินได้นะครับหมาก ในต้นมะอะไรไม่รู้ บ้านผมเรียกว่าหมากเค็งนะครับ FC กินได้เนาะ ช่วงนี้ก็ โอ้ เป็นดก เป็นเยอะเนาะ เป็นทุกต้นนะครับ FC นี่ครับ ก็มา ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ